ครับการปลูกด้วยเมล็ดมันก็ช้าอยู่ครับแต่มันชัวร์แต่ว่าการปลูกด้วยกิ่งตอนก็ อ่าบางคนเพิ่นก็ว่ามันเร็วนะครับแต่ว่าการดูแลมันอ่าค่อนข้างต้องพิถีพิถันหน่อยนึงครับ เรื่องน้ำเรื่องห่มครับถ้าเฮาผิดพลาด ไปมือสองมือสามมือนี่คือจบเลยครับมันจะ drop เลยทันทีครับผม การปลูกด้วยกิ่งตอนนี่ต้องเอาใจใส่อย่างอย่างดีครับ การปลูกด้วยเมล็ดก็คือกันครับดูแลเรื่องน้ำเรื่องห่มมีไม้พี่เลี้ยงสามอย่างนี่แหละครับ ก็สำเร็จได้ครับ อยู่ที่การดูแลล้วนๆครับพี่น้องการปลูกผักหวานป่า อันนี้ครับยอดกำลังออกงามๆ นี่ครับ ฮ้อนหลายครับกลางเว้นนี่เหี่ยวเลยได้ครับกลางเว้นนี่ต้องมาเก็บแต่เช้าครับ นี่ครับพี่น้องงามๆเลย สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ครับเช้านี้บ่าวโชคมาเก็บผักหวานครับ จะเป็นเกือบจะโค้งสุดท้ายแล้วล่ะครับ เพราะว่าเดือนมิถุนายนนี่ บ่าวโชคก็จะพักต้นล่ะครับ ตอนนี้ก็ได้เก็บเรื่อยๆครับผม นี่ครับเฮาก็เก็บครับถ้าบ่เก็บมันก็จะบ่มีให้ออกมาอีกเลยครับ ถ้าเฮาเก็บมันก็จะออกมาเรื่อยๆครับ อ่านี่ครับพี่น้องงามๆ
เก็บหนึ่งใส่ป่าจ้าพี่น้อง
ครับนี่ครับอ่อนๆก็ใส่ได้ได้ครับตัวใดอ่อนเฮาก็เอาครับ ตัวใดแก่เฮาก็ลีออกเลยครับเดี๋ยวมันก็ออกมาใหม่บางเทื่อเฮาก็เก็บซ่าเนาะครับเนาะ บางเทื่อก็มัวแต่ยุ่งยากครับเลยบ่ได้มาเบิ่ง นี่ครับเต็มเลยครับนี่กำลังออกมาใหม่ครับนี่เต็มเลย ครับนี่ก็ที่บ่าวโชคจงไว้ครับนี่ นี่ครับบ่าวโชคก็จะมานะครับหักออกเลยครับพี่น้อง หักออกเลย จะได้ทรงพุ่มงามๆพี่น้อง นี่ครับตัวอย่างครับนี่คือเวลาเอาเห็ดเดียวมันก็จะออกมาแบบนี้ครับอ่าสาวเขียวมาใกล้ๆอันนี้ครับ เห็ดเดียวก็จะได้แบบนี้ครับผมบ่ต้องรูดใบครับเนื่องจากว่า กิ่งมันบ่ทันได้ขาวครับเป็นกิ่งเขียวอยู่ ครับเด็ดเลยครับผม ครับประมาณนี้ครับการตัดแต่ง ครับต่อไปก็จะมีกิ่งออกมาอีกครับเป็นพุ่มใหญ่ๆครับบัดนี้ อ่านี่ครับเห็นบ่พี่น้องนี่ อ่ามาใกล้ๆเสาเขียว อ่านี่ครับ ที่ผมเฮ็ดครับนี่ก็คือออกมาแล้วครับนี่ ครับก็ได้เก็บยอดครับผมก็ตัดแต่งเอาครับพี่น้อง อันใดดีเฮาก็เฮ็ดไปครับเฮ็ดให้ยอดมันได้หลายๆครับ เก็บต่อจนสิ้นเดือนนี้แหละครับสิ้นเดือนพฤษภาบ่าวโชคก็จะพอแล้วครับ นี่ครับพี่น้อง
แต่ถ้าผู้ใดมีก็เก็บได้เรื่อยๆจ้ะพี่น้องเพราะว่าหน้าเห็ดเพาะออกก็ยังมีแกงใส่เห็ดเพาะอยู่จ้ะ
แมน นี่ครับ
แกงใส่เห็ดเพาะแซ่บด้วยจ้ะพี่น้องผักหวาน
เก็บได้เรื่อยๆแหละครับแล้วแต่เฮาแล้วแต่ความสมบูรณ์ของต้นครับ ถ้าต้นใดมันสมบูรณ์มันก็เก็บได้เก็บตลอดปีก็ได้ครับถ้าผู้ใดเลี้ยงดี แต่ส่วนมากถ้าผู้ใดที่เพิ่นเก็บยอดตั้งแต่เดือนธันวาคือผมนี่ ธันวาอ่า ธันวามกรากุมภามีนาเมษาห้าเดือนแล้วก็หกเดือนนี่นะครับคือเก็บมาหลายเดือนแล้วครับ ก็ต้องพักนะครับ ถ้าบ่พักปีหน้ามันก็จะ drop ลงครับ ก็เบิ่งเอาครับต้นใดเก็บได้ก็เก็บไปครับ ต้นใดมันยอดมันหน่อยเฮาก็ หยุดครับ ต้นใดยอดหน่อยเฮาก็หยุดครับหยุดเก็บ นี่ครับต้นนี้ก็หลายครับนี่เต็มเลยครับ ทั้งเทิงอีกได้ครับ ครับพี่น้องงามๆครับ ครับกาสีเสาเขียวเก็บซอยแล้วครับบัดนี้หลายครับ
จ้า
ครับถ้าผู้ใดที่ติดตามคลิปบ่าวโชคนะครับ มาโดยตลอดนี่จะรู้ครับว่านี่แหละครับต้นนี้นี่ท้ายตลอดครับ ท้ายสู้เดือนครับต้นนี้ สามต้นนะครับ ครับหลายอีหลีพี่น้อง ครับผมก็เป็นกำลังใจให้คนมักปลูกครับผู้ใดที่ปลูกผักหวานอยู่ก็ ต้องอดทนจังหน่อยครับ ถ้าปลูกกิ่งตอนบ่สำเร็จก็ลองมาปลูกแบบด้วยเมล็ดครับช้าแต่ชัวร์นะครับก็ลองเบิ่งครับโอเคครับผมคลิปนี้ก็เอาส่ำนี้ก่อนครับ
จ้า
ครับก็เป็นกำลังใจให้พี่น้องทุกคนครับขอบคุณครับ
สวัสดีจ้า